สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ ให้อยู่หน้าเนาะ มื้อนี้เผาก้าพี่น้องเผาก้าเลี้ยงงัวเนาะ เพราะว่าก้าเฮาเริ่มยาวแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้สิได้ดำนาแล้วเด้อ อืม เขียวงามคักแท้ๆ กะพอดีมัดแล้วเนาะพี่น้องกะเฮากะ อีกบ่โดนกะสิได้ลก ดำเลยแหละเพราะว่า ได้ยินอีแม่เพิ่นเว้าว่า ฝนตกนี่ก็คือสิลกเลยแหละพี่น้อง ลกดำแต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิลกง่ายหรือลกยากเนาะเพราะว่ามือ มือเฮาหว่านทำบิด <laughs> หา หว่านแล้วผัดฝนตกใส่เนาะบางเทื่อดินถม ลกยากก็มี คันลกยากนี่ก็พอแห้งอยู่ดอกเพื่อสิแล้วงาน เพื่อสิแล้วดำนาเนาะ หลายคู่หลายคนในบ้านเฮานี่ก็เพิ่นก็ได้ดำแหล้วพี่น้องเพราะว่า เพิ่นตกก้าไว้หั้นนะ ตกไว้เนาะตกตั้งแต่ฝนตก สุดทำอีดพู้นแหละ อีกอย่างนาเพิ่นก็เก็บน้ำเนาะ ส่วนนาติดนาข้อยนี่ก็ดำแล้วพี่น้องสิเพิ่นดำอยู่หลุมพู้นแหละ นานาเขาน่ะมีน้ำนาเขาค่ะ มีน้ำก้าเขากะหว่านก่อนเฮาเนาะเขาก็ได้ดำก่อน กะถ้ามันบดมันบ่แดดมันครึ้มก็เป็นตาสะออนอยู่ดอกพี่น้องดำนากะ แดดเปรี้ยงๆคือแนวนี้ก็บ่บ่ค่อยไหวปานใดเด้เนาะ คันซาค่อยแลเฮ็ดคือ <laughs> ตอนไปดำนาสาวบิวหั่นแหละ ได้กาสามหมัดได้กาหกหมัดนี่พี่น้องปีนี้บ่ฮู้ว่าสิได้อัน จักหมัดเด้อ แล้วก็บ่ฮู้ว่าสิได้ไปซอยซุมเพิ่นหรือบ่เนาะ ก็คืออยู่เฮือนเฮานี่แหละ พ่อแม่ข้อย มันมันผัดยากเวียกแน่พี่น้อง เลี้ยงงัว จะหน่อยผัดว่า เลี้ยงงัวเผาก้าเผานาแหละพี่น้องมันหลายเวียกหลายงานเนาะ คันค่อยไปกะ ป้าให้แม่เฮ็ด ก็คือสิบ่ได้ป้าดอกพี่น้อง เฮ็ดซอยเพิ่นหั้นแหละ แดดแดดพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิแดดไปฮอดมื้อใดถ้าฝนตกนี่เฮาก็สิได้ดำเลยเนาะ กะมาเด้อผู้ใดสิมาก็ได้ กะเห็นสุดก่อนคอมเมนต์มาว่า สิมาดำนาซอยสิมาดำนาซอย ก้ายาวเลยเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาให้ทันเด้อ อีแม่เพิ่นก็ว่าฝนตกสุดนี้ก็ดำแล้วแหละ ไห้นาก็ให้มีแต่ไห้บักใหญ่ๆซะ งัวข่อยก็จักไปทางไหนแล้วพี่น้องมัวแต่นั่งเว้าอยู่นี่เนาะ จักว่าไปหลักกินกะเขาแล้วบ่จัก <laughs> เห็นแต่ห้อยงัวพี่น้อง งัวกินเนาะ เด็กกาเฮากะ สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ทำนี่ก็พอดำแล้วถ้าเฮาดำน้ำเนาะบ่ได้ดำผง กะบักใหญ่ๆหนึ่งไห้ฮะ เพราะว่าเฮาได้ดุดออกอีก ส่วนเฮาหว่านใหม่หาหากะค่อยออกพี่น้องเอ้ย หากะแตก แนมไปหากะเขียว บรรยากาศพี่น้อง ในกล้องนี่คือสิแบบเย็นดีเนาะ แบบวิวก็งามงามบัดตัวที่จริงหา ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแท้ฮ้อนว่า เบิ่งห่มไม้ก็บ่ค่อยมีนะ คันดำนาแดดๆแบบนี้สลบเป็ดเลยพี่น้องเอ้ย สะออนตะกร้านี่แหละเขียวแท้ๆ พอดีหมัดหนึ่งพี่น้องเอ้ยพอดีหมัดนั่นแหละ ชีว่าหมัดหนึ่งสะดอกคันพ้นตกลงมาอีกนี่ก็สิยาว ก้าเฮานี่ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเพราะว่า เฮาเอาฝุ่นลงตั้งว่าคอกหนึ่งพุ่นแหละ ก็บ่ก็เลยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะอีกอย่างปุ๋ยก็แพงแพง ปุ๋ยอ่ากากระต่ายพี่น้อง สิเข้าสอบละล้านแล้ว เก้า ได้ยินอันลุงไปถามมื้อนะว่าเก้าแสนห้าสิบพันกีบป้าอีกห้าสิบพันก็พอดีล้านหนึ่งเลยพี่น้อง ยอมยอมยอม แพงโพด ส่วนก้าเฮานี่ก็ยังบ่ได้ถือปุ๋ยจักเม็ดเด้อพี่น้องส่วนหน้าก็สิได้ดำเลยเนาะแต่ก็ยังบ่ได้ไปซื้อดอกปุ๋ยห่างกับพี่น้องมันแพง บางทีก็เอาประมาณอ่า สอบหนึ่งนี่แหละสองสอบนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดได้ซะเนาะบ่จักสิน้ำมันบ่จักสิปุ๋ยอุ้ย บ่ไหวบ่ไหวพี่น้องมีแต่แนวแพงๆ เงินขึ้น ปุ๋ยเล่งปุ๋ยกากระต่ายนั่นแหละพี่น้อง เกือบเข้าสอบละล้านเนาะ แพงโพดสอบเดียวค่ะ แต่กี้หา ล้านหนึ่ง เป็นเงินบาทประมาณ สามพัน บาทพี่น้อง เดี๋ยวนี้หาประมาณ พันหนึ่งก็ห้าแสนกว่าแล้วบ่จักหรือว่ามันขึ้นอีกแล้วบ่ สองพันสิเข้าล้านแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง น่าจะเข้าแล้วแหละ อืม ว่ามาแล้วก็เมื่อย เมื่อยตับเมื่อยไตพี่น้องเอ้ย จักสิไปหาเวียกหางานอยู่ไสเนาะ เงินขึ้นค่าแฮงกะ <laughs> สิขึ้นนำอยู่บ่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ บ่เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็คือสิขึ้นอยู่หั้นแหละ แต่ก็คือสิขึ้นบ่หลายหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วก็เนาะ ฝั่งไทยก็สิเป็นคือบ้านเฮาอยู่บ่ ทำอิฐก็คิดว่าสิมาเผาก้าเลี้ยงงัวแล้วล่ะก็ ประมาณสองโมงสามโมงก็สิได้ ไปซื้อน้ำมันพี่น้องไปซื้อน้ำมันมากักตุนไว้เนาะเพราะว่าหึงๆมาเทื่อหนึ่งน้ำมันก็ได้ เอาทันก็ทันเอาบ่ทันแล้วก็แล้วเพราะว่า ในปั๊มเพิ่นก็ให้ได้แค่ ผู้ละสองแสนเนาะน้ำมันอ่ากระสวนพี่น้องน้ำมันรถไถฮะ ให้ได้แต่ สองแสนกีบสองแสนกีบเฮาไถนาประมาณ งานหนึ่งงานใหญ่ๆอะนะคะก็เบิดแล้วพี่น้องบ่พอนาซ้ำ มันอะนะ เงินซื้อนะแพงได้น้ำมันหาได้น้อย ได้น้อยแล้วก็ ต้องได้เที่ยวไปซื้อเนาะ ว่าลายแล้วก็บ่เห็นงัวพี่น้องเลย มีแต่สิขึ้นไปซื้อน้ำมันแล้วเนาะมันค่ำ ดันไปบ่ทันเพิ่น สิซื้อบ่ทัน น้ำมันก็ได้ไปจอบเอาไปจอบเอาคือไปจอบเอาอีหยังนี่แหละ <laughs> เศรษฐกิจย่ำแย่ สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย ทำอิฐก็ว่ามาเลี้ยงงัว แต่งัวก็จักไปทางใดเนาะ ก็สินั่งเผากาแล้วก็สิกลับขึ้นไปซื้อน้ำมันแหละ อีพ่อมาเลยให้อีพ่อเผาต่อ ซื้อน้ำมันนี่ก็ได้ต่อแถวเลียนคิวคักแม่เด้อพี่น้องเอ้ย หัวจีมใส่กันอยู่ ซื้อน้ำมัน สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไปเลยเด้อพี่น้อง ขอตัวลาเมื่อซื้อน้ำมันก่อนเด้อ สบายดี <laughs> พาเผากล้า